ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลงดันลมธาตุใหม่กันนะครับซึ่งดันลมอันใหม่เนี่ยถ้าตามปกติแล้วจะอ่อนกว่าตัวของน้ำแข็งนะครับแต่เดี๋ยวภาคนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันก่อนเนาะซึ่งของที่เราจะตีกันไปวันนี้นั่นก็จะเป็นของที่แอดถอดเหมือนเดิมนะครับก็คือจะถอดประดับออกทั้งหมดนะจะติดแค่ตัวของหูสองข้างนะครับมีตัวของสร้อยนะครับแล้วก็มีตัวของชามนะครับพวกนี้นะครับไอ้พวก effector อะไรพวกนี้คือพยายามอย่าถอดเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวของ Battle Mode เราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะน่าจะใส่ประมาณนี้เนาะส่วนพวก costume ก็ยังอยู่ประมาณเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถอดลูกบาศก์ออกนะครับพลังตอนนี้ก็จะเป็นประมาณ 680,000นะครับแบทที่จะ auto นะครับแน่นอนจะเป็นแบท2เนาะแล้วก็เปิดอย่างนี้นะครับเพื่อความ safe ที่สุดจะไม่ได้ลดค่าหลบเราเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ตัวของ auto เนี่ยจะเป็นสเกล1ตัวนะครับหยวน1ตัวแล้วก็ตัวของ Force Shield 1ตัวนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ โอเคก็หลังจากจบคลิปไปนะครับ ก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าตัวของดันลมเนี่ยเอาตรงๆน่าจะเก่งกว่าตัวของน้ำแข็ง ultimate อยู่มันนิดนึงนะครับถามว่าทำไมคือไอ้บอสท้ายของดันลมเนี่ยแม่งตีรัวมากนะครับพอมันตีโดนเข้ามาด้วยความที่มันออก action ตีไวมันก็เลยกลายว่าเราตายได้แล้วมันมีโอกาสที่จะตายซ้ำตายซ้อนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปก็เลยจะต้องใส่ตัวของขนดำขึ้นมาเนาะแล้วก็จริงๆผมถอดหูดูดเลือดออกไปด้วยถ้าเกิดว่าจริงๆอ่ะเราเบิ้ลใส่หูดูดเลือดอย่างเงี้ยอาจจะเอาอยู่ก็ได้แต่ว่า คือตอนนั้นน่ะลืมไปนะครับแล้วก็คิดไม่ออกก็เลยใส่ขนดำไปก่อนเพราะว่าขนดำมันยื้อได้ครับมันมี Final Damage Decrease มีปฏิเสธจอเกาะอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้โดนขึ้นมาก็ damage เบาลงแน่นอนซึ่งพอใส่ขนดำปุ๊บดูดเลือดทันทีเลยนะครับก็อย่างที่เห็นไปว่าจะใช้ของประมาณนี้อ่ะเรามาดูพลังก่อนพลังเนี่ยมันคือ 694,000 นะครับทีนี้ดูข้างในครับข้างในเนี่ยนะครับ Critical Rate จะเป็น 68/72 พยายามทำให้ใกล้เคียง 70 ครับเวลาลงดัน Ultimate เพราะว่าดัน Ultimate เนี่ยแม่ง กัน cri rate สูงมากนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ใกล้เคียง 70 ผมบอกเลยว่ายากแล้วนะครับattack rate ครับใกล้เคียง 10,000 ครับอย่างที่เคยพูดกันไปอันนี้ยาเจียหมดแล้วนะครับมันก็เลยเหลือ 9,100 นะครับแล้วก็ตัวของ Attack จะอยู่ที่ 3,900 นะครับตัวของ Sword Amp ครับอยู่ที่ 189 แล้วก็ Critical Damage อยู่ที่ 243 นะครับผมเจาะเกราะครับอยู่ที่ 430 นะอันนี้ขอกำไรเจาะเกราะทั้งสองข้างเลยนะครับไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำนะครับอ่ะไปกันต่อที่ stat ป้องกันครับ Def rate นะผม 11,181 นะครับแน่นอนว่ายิ่งทำใกล้เคียง 12,000 เท่าไหร่ยิ่งลงดันง่ายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดันไปเถอะนะครับสำหรับตัวของค่านี้ นะครับพลังป้องกันจะเห็นไหมว่าถึงจะถอดพวกประดงประดับแล้วมันก็ไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะครับแต่ก็โดนแรงอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่าพลังป้องกันมันไม่ค่อยสำคัญมากนักหรอกนะครับไปเอาค่าหลบเลยดีกว่านะครับแล้วก็ damage reduction ครับ867ครับซึ่งก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะสำหรับ late game นะผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับปฏิเสธเจาะเกราะครับ272นะครับประมาณนี้ครับดูดเลือดครับ 3% แล้วก็ส่งขยายดูดเลือด46 เปอร์นะครับอย่าลืมใส่หูแวมนะทุกคนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเหนื่อยแบบแอดนะครับอ่ะ ของใส่ข้างในนะครับของที่เอาไปลงเลยนะครับก็จะเป็นเสื้อนะครับ Max 7 M 10 X5 DY 7นะครับมือเนี่ยจะเป็น Max MM เนาะ X5 DY 10แล้วก็รองเท้าจะเป็น รองเท้า M3 นะครับ X6 เนาะแล้วก็อาวุธครับเป็นอาวุธ X3 M นะครับอันเดิมนะครับ X7 DY8 อีกข้างหนึ่งจะเป็น X7 DY10 นะครับเหมือนกันนะสองข้าง หัวเนี่ยจะเป็นหัว rate 26 นะครับ X5 DY7 นะครับ แล้วก็พวก charm เนาะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นประดับเนาะที่มันบวกเห็นกันอยู่แล้วว่าบวกเท่าไหร่เนาะบวก 10 แล้วก็ 8 แล้วก็ติด 9 มาอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์ rate 4M9 นะครับผม X6 เนาะ อ่ะหัวดำ11 นะครับ ประดับอย่างนี้ costume นะครับ costume เนี่ยใส่เป็น จอก 20 max 2นะครับ อันนี้จะเป็น Ignore Resist Rate 3%นะครับ ซึ่ง อย่างที่พูดไปว่าตัวของดัน Ultimate เนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ต้องถึง Ultimate แล้วครับ หลังๆ มันคือตั้งแต่Tempus ไปมีหมดเลยนะครับ มันจะมีค่า Resist Rate ก็คือค่ากัน rate นั่นเอง พอมันมีค่ากัน rate เยอะๆเนี่ย กลายเป็นว่าเราทำ crit rate เราดันไปเท่าไหร่ก็ตาม มันจะโดนลบลงมา ซึ่งทีเนี้ยการดัน max rate กับ crit rate มันแพงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ค่านี้ไปบ้างเนี่ยบอกเลยว่า damage เสถียรที่ออกมามันต่ำลงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เชียร์นะ ใส่อย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวเลข damage ที่เห็นเป็นก้อนจริงๆก็ไปใส่พวกเจาะเกราะพวกคลิกเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนั้นอ่ะส่วนตัวของปีกนะครับก็จะเป็นเจาะ 15 M4 นะครับ ประมาณนี้อื่นๆไม่ได้ใส่อะไร นี่ก็คือของใส่ทั้งหมดของดัน Ultimate ธาตุลมเนาะเดี๋ยว Ancient Troop เนี่ยผมคิดว่า น่าจะต้องเพิ่มของเพราะว่า Ancient Troop เก่งกว่าพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นบอสที่ตีเร็ว และบอสที่ตีแรงและดันใบได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Ancient Troop เนี่ยน่าจะสตาร์ทพลังอยู่ที่ประมาณ 700,000 up เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เข้าอีก 2 อาทิตย์แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะส่วนดันลมเนี่ยอย่าลืมไปฟาร์มกันได้เสร็จด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ตัวของดอกดาวเรืองด้วยนะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับเป็นแรงใจให้มากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้แอปบอทดีๆฝาก UgPhone ของเราไปด้วยแล้วกันนะครับใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ลงมาถามไปถามในเพจก็ได้นะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน